ข้อคิดจากเมตานะคะ ส่งจดหมายมาให้ครีเอเตอร์แน่นอนเพราะในธุรกรรมการเงินเขาให้กรอกที่อยู่ของเราและข้อมูลส่วนตัวนะคะ แล้วต้องทำยังไงต่อคะทีนี้เมื่อได้รับจดหมายแล้วนะคะ จดหมายก็อาจจะเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะคะ หลายคนก็เอาไปแปลเพื่อที่จะได้รู้ว่าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะคะ มันก็เกี่ยวกับเรื่องของรายได้แล้วก็ภาษีนะคะ คือ 1 ก็เก็บเอกสารนี้ไว้นะคะ เป็นหลักฐานสำคัญในเรื่องภาษีนะคะ 2 หากคุณต้องการยื่นภาษีในไทย ก็แจ้งรายได้นี้ในการยื่นภาษีประจำปี เช่นรายได้จากต่างประเทศ และก็อาจใช้เอกสารนี้นะคะ แสดงว่ามีการเสียภาษีแล้วที่สหรัฐอเมริกา ก็คือเอาไว้เป็นหลักฐานนั่นเอง เพื่อขอลดหย่อนภาษีในไทยได้ ภายใต้ข้อตกลงภาษีซ้อนนะคะ และข้อที่ 3 หากมีสิทธิ์และต้องการขอคืนภาษีจากสหรัฐอเมริกานะคะ ต้องยื่นแบบฟอร์ม 1040 NR นะคะ อาจต้องมี TIN TIN หรือ ITIN นะคะ ก็คือในเรื่องของภาษีนั่นแหละค่ะ อันนี้นะคะก็อยากจะบอกทุกคนว่ามันไม่ได้เป็นจดหมายลวงนะคะ คือเราต้องนำตรงนี้นะคะ มันจะมีเรทอยู่ด้วยนะคะ ข้าวปุ้นก็ยังไม่เคยได้รับแต่เห็นของคนที่ประสบความสำเร็จมันจะมีเรทให้เรานะคะว่ายอดเท่าไหนเท่าไหนถึงเราจะต้องไปจ่ายภาษีเพิ่มนะคะ เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวจะศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็นำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าข้าวปุ้นก็ไม่รู้ว่า เพราะยังไม่ได้ประสบกับตัวเองแต่ว่าทุกอย่างเราต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกับการทำงานการเป็นครีเอเตอร์นะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะ ในเรื่องของการตรงนี้นะคะ ในเรื่องของตัวเงินในเรื่องของภาษีนะคะ พยายามที่จะกรอกข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ เพื่อที่จะเวลาถึงรอบที่เราถึงยอดขั้นต่ำ100 เหรียญแล้วอ่ะมันจะได้เข้าง่ายๆนะคะ แล้วก็เราต้องศึกษาในเรื่องของภาษีด้วย เมื่อเรามีรายได้เพิ่มขึ้น เราจะได้ทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องนะคะ และก็สามารถมีรายได้ในการสร้างรายได้ผ่านระบบเนี่ยไปในยาวนานนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็ฝากให้ทุกคนศึกษาไว้นะคะ เผื่อเป็นความรู้พื้นฐานนะคะ ว่าเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างในการที่เราจะเป็นครีเอเตอร์มืออาชีพในอนาคตนั่นเองนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และอย่าลืมถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ